ข้อมูลกันกับนักวิเคราะห์ท่านแรกเลยดีกว่า กับทางด้านพี่เอกธนรัตน์นะคะ จากค่ายบล.บัวหลวงนั่นเองมารอแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เจอกันเริ่มต้นเดือนกันยาเนาะเรื่องราวมากมายเลยทีเดียว
ครับ ครับ
<laughs>
<laughs> ได้ครับเมื่อกี้ก็ก่อนเข้ารายการก็คุยกับน้องพิธีกรนะครับเรื่องประเด็นเรื่องการเมืองนะ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ก็แบบ
อืม
ข่าวต้องติดตามตลอดเลยนะแล้วก็เป็นข่าวที่แบบบางทีก็เป็นข่าวที่แบบ
ค่ะ
ข่าวลือนะก็มีเหมือนกันนะเมื่อวานนี้ก็มีข่าวลือต้องเช็คกันวุ่นวายเลยใช่ครับต้องคัดกรองดีอย่างที่น้องน้องพิธีกรบอกมานะครับแต่คราวนี้วันนี้สิ่งที่วันนี้จะมาคุยกับนักลงทุนหลายๆท่านนะครับในประเด็นก็คือว่าในส่วนของตัวเรื่องภาพการเมืองนี่แหละนะครับผมคิดว่าฉากทัศน์ต่อไปเนี่ยคือมันจะส่งผลอย่างไรต่อตลาดหุ้นนะครับต้องบอกว่าตลาดหุ้นนะครับไม่ลงนะไม่ค่อยลงเหมือนจะยังมีภาพของการฟื้นตัวเกิดขึ้นด้วยซ้ำไปนะครับคราวนี้เดี๋ยวคงจะมาจับในภาพสถิติในการเมืองในอดีตที่ผ่านมานะครับเวลาช่วงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเรามาดูซิว่าภาพตลาดเป็นยังไงต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยสถานการณ์ในแต่ละครั้งเนี่ยคงจะไม่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ามันมีจุดหนึ่งนะที่ผมคิดว่าดูน่าสนใจว่าทำไมรอบนี้
ต้องคัดกรองดีๆค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
นะครับประเด็นการเมืองเนี่ยยังฝุ่นตลบอยู่เลย นะแต่หุ้นไม่ลงครับหุ้นไม่ลงนะมีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนเปลี่ยนหน้าหุ้นนะครับขึ้นลงสลับกันไปมาเนี่ยนะครับก็ทำให้ตลาดรอบนี้ถือว่ายังฟื้นตัวแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาได้ดีนะครับอ่ะวันนี้ก็คงจะมาขอแตะเรื่องการเมืองก่อนแต่อยากให้ท่านผู้ชมและน้องพิธีกรนะครับลองถ้ามีอะไรนะข่าวที่แบบปูมเข้ามานะข่าวที่เป็น breaking news เนี่ยใช่ใช่
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อัปเดต <laughs> ค่ะ
นะครับส่งมาได้นะเพราะจะได้วิเคราะห์กันนะครับแต่โดยรวมครับวันนี้
ดีเลย
ต้องบอกว่าในภาพตลาดนะครับอย่างที่เรียนไปว่าพอสถานการณ์การเมืองเนี่ยถึงแม้จะยังมีฝุ่นตลบแล้วกัน
ค่ะ
นะครับอาจจะยังไม่ได้มีความชัดเจนมากนักว่าในส่วนตัวการเปิดประชุมสภานะครับ
ค่ะ
กำหนดวันเลือกนายกเนี่ยนะครับเอ๊ะ
อืม
จะสามารถจะทำได้หรือเปล่านะกำหนดวันได้หรือเปล่านะครับหรือแม้กระทั่งในฝั่งพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับก็มี
ค่ะ
ประเด็นเรื่องที่เขาจะมีการยุบสภานะครับแต่ก็มีคำถามกลับมาครับว่าถ้าเป็นรักษาการนายกเนี่ยนะครับจะสามารถจะอะไรนะฮะจะยุบสภาได้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็น
อืม ค่ะได้ไหมอา
สิ่งใช่ครับเป็นสิ่งที่ตอนนี้ก็เหมือนก็มีคนเรียกร้องอะไรต่างๆนะครับก็มีการเรียกร้องกันนะว่าทำได้หรือเปล่านายต้องให้ศาลมีการตีความอีกนะครับอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะวุ่นวายเหมือนกันนะในเรื่องการเมืองนะครับผมก็คงจะต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับอ่ะคราวนี้กลับมาที่ส่วนตัวหุ้นเนี่ยแต่ว่าทางภาพตลาดเองเนี่ยต้องบอกว่าในแง่ของตัว
ค่ะ ค่ะ อืม
ดัชนีเองเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างยืนได้ดี
อืม
นะครับยืนได้ดีนะครับเอาเป็นว่าหุ้นอยากขึ้นครับไม่อยากลงนะครับวันนี้เราคงจะมามองใช่ครับต่อไปว่าไอ้สถานการณ์ตอนนี้นะครับภาพตลาดเนี่ยนะที่ช่วงจะปิดตลาดช่วงเย็นเนี่ยนะฮะขึ้นมาขยับเนี่ย1259เนี่ยนะครับเนี่ยขยับขึ้นมาตรงนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะขอดูโมเมนตัมของภาพตลาดก่อนนะครับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าในส่วนตัวหุ้นเนี่ยนะครับก็มีการสลับเปลี่ยนหมุนเวียนเนี่ยแต่เห็นได้ว่าหุ้นเลยฮะหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่กลุ่มค้าปลีกวันนี้
ไม่อยากลง ค่ะ อืม
CPALL เนี่ยเด่นนะครับแล้วก็อาจจะมีหุ้นในส่วนที่เป็นที่มันลิงก์กับในส่วนตัวภาพเรื่องตัว domestic play และการอุปโภคบริโภคในประเทศเนี่ยวันนี้นะครับมันมีการฟื้นตัวขึ้นมาเหมือนหน้าหุ้นตัวนี้นะครับจะบ่งชี้ไกลๆไปแล้วนะว่านักลงทุนในตลาดตอนนี้นะครับคาดการณ์แล้วกันนะว่าน่าจะมีโอกาสของการเลือกตั้งนะครับสถานการณ์การเมืองจะออกมาก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายสุดแล้วเนี่ยจะมีโอกาสการเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งเพราะฉะนั้นวันนี้จะมาจับนะครับประเด็นว่าถ้าสมมติว่ามันมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะครับกลุ่มไหนบ้างที่จะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าร้อนแรงแล้วกันนะในช่วงก่อนการเลือกตั้งนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ก่อนที่ไปตรงนั้นนะครับขอกลับมาดูในส่วนตัวภาพตลาดก่อนนะครับวันนี้สิ่งที่ทำให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่เป็นอะไรฮะตีเส้นแล้วกันนะให้เห็นภาพว่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับที่ขึ้นมาเนี่ยนะครับโครงสร้างเป็นยังไงเนี่ยผมลองเมื่อเช้านี้ลองตีเส้น
อืม
นะครับในรายการนะครับลองดูเส้นดูนะครับตีลากจากจุด
ค่ะ
high จุด low นะครับต้องบอกว่าโครงสร้างตลาดที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงประมาณสัก ประมาณตั้งแต่ช่วงเดือนนึงแล้วกันนะเดือนสิงหาคมเนี่ยเหมือนจะมีการขึ้นมาเนี่ยนะครับล่างก็คือ low เนี่ย1053นะครับ
อืม
ขึ้นไปที่ high ก็คือ1283เนี่ยโอ้โหขึ้นมา20กว่าจุด
ค่ะ
20% นะ 20% นะครับปัจจุบันตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการนะฮะเป็นการออกข้างขึ้นไม่ได้แรงนะลงไม่ได้ลึกนะครับแล้วก็มันมีปัจจัยหลายอย่างที่เกิดขึ้นนักลงทุนกำลังรอความชัดเจนโดยเฉพาะในส่วนตัวประเด็นบ้านเราคือประเด็นการเมืองแต่ตอนนี้นะครับผมคิดว่าความชัดเจนเนี่ยคือมันเริ่มอะไรฮะเริ่มมีความชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ชัด
อืม ค่ะ
100% นะแต่ก็คงจะเห็นก็เรียกแนวทางแล้วกันแนวว่าการเมืองตอนนี้นะครับจะเดินหน้าไปสู่ยังไงนะจะเดินไปทางไหนนะครับก็ทำให้สถานการณ์ตลาดวันนี้นะครับถือว่ามันมีการลักษณะการเบรกนะก็คือกรอบสามเหลี่ยมทะลุกรอบสามเหลี่ยมขึ้นมาครับในเชิงโมเมนตัมในเชิงเทคนิคเขาบอกว่ามันเป็นสัญญาณเรียกว่าเป็นการกลับตัวครับเปลี่ยนจากภาพของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบเป็น
อืม ค่ะ อืม
sideway เป็นกรอบสามเหลี่ยมเนี่ยมีการทะลุกรอบบนขึ้นไปก็แปลว่าถ้าดูจากโมเมนตัมเนี่ยกำลังชี้ไปว่างี้ครับว่าภาพตลาดนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยอาจเห็นภาพของการลักษณะการซิกแซกปรับตัวขึ้นไป
ค่ะ อืม
นะครับแต่ก็มีข้อยกเว้นไว้หน่อยหนึ่งว่าถ้ารอบนี้นะครับถ้ามีการปรับฐานหรือย่อลงมาเนี่ยไม่ควรจะลงต่ำกว่า low ที่บริเวณ 1,230 จุดนะครับถ้าขึ้นไปรอบนี้เนี่ยผมขอมองที่
ค่ะ
high ก่อนนะก็คือ 1280 อาจจะได้ถึงระดับ 1,300 จุดอันนี้ขอมองเป็นชาร์ตในแง่ของตัวโมเมนตัมก่อนนะฮะอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวภาพแรกที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะเชิญต่อได้เลยค่ะ
นะครับโอเคนะครับกลับมาคราวนี้มาในส่วนตัวภาพที่เป็นในแง่สถิติแล้วนะครับอันนี้สถิติในส่วนตัวภาพในเชิงกลยุทธ์นะครับในทีกลยุทธ์เนี่ยนะครับนำภาพนี้นะครับมาออกบทวิเคราะห์ออกมานะครับก็เลยอยากจะมาแชร์ไอเดียท่านผู้ชมว่าสถิติที่ผ่านมานะครับในเรื่องหุ้นที่มันมีช่วงการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเราดูสถิติในช่วง5ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ปี 06 07 นะครับก็มีหลายท่านนะสลับเปลี่ยนหน้านักรัฐมนตรีนะครับมีหลายท่านทีเดียวนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์หลายอย่างมากเลย
แล้วก็เกิดเหตุการณ์หลายอย่างมากเลยทั้งเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใช่ไหม
ทั้งเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใช่ไหมมีช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาช่วงโควิด
มีช่วงโควิด นะครับมีเหตุการณ์ในส่วน
อา
การในส่วนตัวต่างประเทศ
ตัวต่างประเทศด้วย นะ crisis
ค่ะ
นะ crisis นะครับทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับ
นะครับทั้งอเมริกาแล้วก็ยุโรปนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าดูจากสถิติในช่วงที่ผ่านมาครับก็ต้องบอกว่า
เพียงแต่ว่าถ้าดูจากในช่วงที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่า
ในเรื่องของตัวตลาดหุ้นเองนะครับ
ในตัวตลาดหุ้นเองครับ
10 ครั้งนะ10 ครั้งเนี่ยที่มีการเลือกตั้งนะครับ6 ครั้ง
10 ครั้งนะ 10 ครั้งที่มีการเลือกตั้ง 6 ครั้ง
อืม
ถือว่าตลาดค่อนข้างจะฟื้นตัวได้ดี
ถือว่าตลาดค่อนข้างจะฟื้นตัวได้ดี
ค่ะ
นะฮะอันนี้เสียงผมก้องไหมครับ
โอ้ ไม่ก้องค่ะเสียงชัดเจนนะคะเสียงนุ้ยชัดเจนไหม
เอาชัดเจนนะโอเค เหมือนจะสะท้อนมาโอเคไม่เป็นไรครับน่าจะเป็นที่ผมแหละนะฮะโอเคครับวันนี้กลับมาครับว่าทำไมรอบนี้
เสียงสะท้อนอ่า
นะตลาดถึงค่อนข้างจะ ขึ้นมาดีนะครับไม่ลงนะครับก็ต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือตอบว่าตลาดคือผ่านการลงมาเยอะแล้วนะครับอันนี้การผ่านการลักษณะที่เป็น
อืม
downtrend ขาลงมาปี2ปีเนี่ยมันทำให้อะไรฮะมันทำให้ในแง่ของตัว valuation ของตลาดครับค่อนข้างจะอยู่ในลักษณะที่ค่อนข้างถูกนะครับหมายความว่าอะไรครับ
อืม ค่ะ
หมายความว่าในเรื่องของตัว valuation PE price to book นะครับหรือแม้กระทั่งตัวภาพของตัวบาง
อืม ค่ะ
sector เนี่ยนะครับค่อนข้างจะอยู่ในโหมดที่เขาเรียกว่าอะไรฮะค่อนข้างถูกแล้วกัน นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวราคาถูกไม่พอนะครับก็ยังเห็นในส่วนตัวเช่นพวกปันผลต่างๆเนี่ยนะครับมีหลาย
อืม ค่ะ
sector ทีเดียวที่โอ้โหปันผลก็ค่อนข้างใช้ได้แบงก์ก็จ่ายดีครับนะครับมีในส่วนตัวพวกกลุ่มพลังงานนะ
ค่ะ อืม
valuation ก็ค่อนข้างถูกนะบางตัวเนี่ย trade มาสัก 0.3 0.4 เท่า book เองนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาว่าพอสถานการณ์การเมืองเนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะเริ่มมีความชัดเจนเนี่ยนะครับมันเลยทำให้ภาพตลาดรอบนี้นะครับมันมีการฟื้นตัวกลับขึ้นมาสิ่งที่เราจะตามต่อไปคืออะไรครับผมคิดว่า flow เนี่ยจะมาหรือเปล่าเพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
flow ต่างชาติเข้านะครับ flow ต่างชาติเข้านะครับแล้วก็พอมีเรื่องการเมืองเนี่ยเหมือนเขาก็หยุดชะงักไปเหมือนกันนะคงอาจจะรอสถานการณ์เรื่องการเมืองเหมือนเราหรือเปล่านะครับเพียงแต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้ใช่ครับคงจะต้องมาจับตาแล้วว่าพอตลาดนะจากช่วงนี้ต่อไปนะครับถ้าตลาดเริ่มฟื้นเนี่ย
อืม อืม เหมือนเรา ค่ะ
flow ต่างชาติเนี่ยจะกลับมาหรือเปล่าแต่ผมขอมองว่าขอทายนะครับขอทายว่า
อืม ค่ะ
น่าจะเริ่มกลับมาเพราะการเมืองมันเริ่มมีความชัดเจนแล้วนะคราวนี้กลับมาที่ในส่วนของตัวเรื่องประเด็นเรื่องตัวสถิติแล้วครับว่าถ้ารอบนี้เรามองว่า สถิตินะ6ครั้งใน10ครั้งที่มีการเลือกตั้งเนี่ยตลาดมักจะค่อนข้างขึ้นดีนะครับเราก็มาดูครับว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก่อนการที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยประมาณสัก
อืม
3-4 เดือนที่ผ่านมานะครับ หุ้นอะไรบ้างนะที่จะเป็นหุ้นที่แบบเขาเรียกว่าเล่นดีนะขึ้นได้ดีนะครับงั้นข้อเราก็เขียนมาโดยสรุปนะครับก็จะเป็นหุ้นที่อิงกับการบริโภคในประเทศนะครับก็จะเป็นพวกค้าปลีกนะครับมีหุ้นธนาคาร
ค่ะ อืม ค่ะ
หุ้นในส่วนตัวสถาบันการเงินครับกลุ่มฟู้ดนะกลุ่มอาหารเนี่ยนะครับอันนี้หุ้นพวกนี้จะขึ้นได้ดีเพราะอะไรครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
ในแต่ละพรรคเนี่ยเขาจะเตรียมนโยบายนะครับออกมาเพื่อจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแรงต่างนะครับจะมีนโยบายการหาเสียงแต่ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นหุ้นในกลุ่มพวกนี้ครับ 4-5 กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับนั่นเป็นที่มาว่าทำไมรอบนี้นะค้าปลีกเริ่มกลับมาเด่นนะครับทำไมรอบนี้นะครับในส่วนของตัวกลุ่มไฟแนนซ์เริ่มกลับมาเด่นนะครับมีกลุ่มที่เป็นพวกฟู้ดเริ่มกลับมาเด่นนะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนตัวภาพอันที่2ที่วันนี้แนะนำท่านผู้ชมครับในเรื่องตัวธีมเรื่องการเลือกตั้งนั่นเองครับ
อืม ค่ะ อืม อ้าวได้เป็นธีมไปแล้วทีนี้ถ้าเจาะเป็นหุ้นรายตัวล่ะคะพี่เอกชอบตัวไหนเป็นพิเศษ
โอเคครับมาธีมที่3สุดท้ายนะครับมาเป็นหุ้นรายตัวแล้วนะครับเมื่อกี้น้องพิธีกรบอกไปแล้วชอบตัวไหนนะครับ
ค่ะ อ่า
พอดีเมื่อกี้เราบอกไปว่าถ้าเป็นในส่วนตัวธีมเรื่องเลือกตั้งนะครับเราเห็นแล้วว่าหน้าหุ้นที่น่าจะเป็นปัจจัยบวกเนี่ยเราสโคปมาดูแล้วนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะหยิบยกหุ้นที่อะไรนะฮะปริมาณการซื้อขายเนี่ยอันดับต้นๆนะของตลาดเลยนะครับก็จะมีตัว CPALL นี่แหละดูในเรื่องตัว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม
indicator หน่อยนะครับก็เป็นหุ้นที่จริงผมเคยเชียร์มารอบก่อนไม่ค่อยขึ้นเลยนะแต่พอมาหลังๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มมาแล้วอันนี้ก็ค่อนข้างใจชื้นแล้วนะ
เริ่มมา
CPALL เริ่มมาแล้วนะครับวันนี้ราคา
ค่ะ
47 บาทนะถือว่าโครงสร้างโมเมนตัมใช้ได้ประกอบกับอย่างที่บอกไปว่าค้าปลีกที่ผ่านมาเนี่ยเป็นหุ้นที่แรงมากและกาดมากคือเชียร์เท่าไหร่ก็ไม่ค่อยขึ้นแต่พอมีประเด็นเรื่องธีมเรื่องนี้ครับเรื่องการเมืองนะครับอาจจะนำไปสู่การเลือกตั้งเนี่ยมันเลยทำให้กลุ่มค้าปลีกรอบนี้มันกลับมาคึกคักเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันมีปัจจัยที่รออยู่แล้วในแง่โมเมนตัมเป็นไงบ้างเนี่ยถือว่าวันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับราคาขยับขึ้นมา
อืม ค่ะ อา อืม
47 นะครับถ้ามองจากในส่วนของตัวราคาเชิงโมเมนตัมนะครับอาจจะลุ้นได้ที่ค่าเฉลี่ย
อือฮึ
200 วันนะตรงเส้นสีแดงเนี่ยจะอยู่ที่ราคา
ค่ะ
50 บาทหรือใครจะชอบตัว CPAXT เนี่ยผมคิดว่าก็
อืม
pattern ก็คล้ายๆกัน นะครับวันนี้เลยขอฝากในส่วนตัวกลุ่ม
ค่ะ
domestic จะเป็นค้าปลีกนะครับเพียงแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งล่ะถ้าจะบอกเอ๊ะแล้วอีกกลุ่มหนึ่งล่ะพวกกลุ่มที่เป็นพวกปิโตรเคมี
อืม อา
พวกโรงกลั่นหรือน้ำมันเนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยเชียร์ด้วยไหมผมคิดว่ารอบนี้นะครับขอมองว่ากลุ่มนี้นะครับอาจจะต้องแนะนำในการเขาเรียกว่ามีติดพอร์ตไว้บ้างนะเพราะสถานการณ์การเมืองที่บอกไปครับว่ายังอยู่ในช่วงที่นะฮะฝุ่นตลบนะมันยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับอยากทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันมีการเหวี่ยงนะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเนี่ยแต่ถ้ามาดูในส่วนตัวหุ้นที่มันอยู่นอกกระแสหุ้นที่อยู่ในฝั่งที่เป็นพวก
ค่ะ มีติด อืม อืม ค่ะ
global play ผมคิดว่าตอนนี้ภาพเนี่ยค่อนข้างเริ่มมีอะไรฮะปัจจัยบวกนี่มันชัดมาเรื่อยๆแล้วนะครับท่านผู้ชมจำได้คืรับในช่วงก่อนหน้าเนี่ยมันมีเรื่องการลด
อ ม
supply ส่วนเกินนะไม่ว่าจะเป็นในฝั่งที่ประเทศจีนประเทศเกาหลีใต้แล้วก็ล่าสุดคือญี่ปุ่นไม่แน่ใจมีประเทศที่4หรือเปล่านะครับแต่3ประเทศนี้ต้องถือว่าเป็นประเทศยักษ์ใหญ่ครับ
ค่ะ อืม อือฮึ
จะมีการบริโภคในส่วนตัวพวกตัวปัจจัยที่เป็นพวกตัว consume พวกปิโตรเคมีค่อนข้างเยอะนะครับพอเขามีการลดในส่วนตัวการผลิตส่วนเกินเนี่ยลด
ค่ะ
supply ลงไปเนี่ยอันนี้จะส่งผลบวกนะต่อภาพในกลุ่มนี้ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ผมคิดว่าถ้ามีการย่อนะครับมองเป็นจังหวะสะสมนะครับในเชิงโมเมนตัมในเชิงตัวราคาหุ้นนะครับเรายังคงขอชอบนะ House View เรานะครับ Research เราก็เลือกตัว PTC นะครับเป็นหุ้น Top Pick นะครับในกลุ่มปิโตรเคมีครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะทั้งตัวหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะครับก็ชอบตัว
ค่ะ อืม
CPALL CPAXT นะครับแต่ละฝั่งที่เป็นในส่วนของกลุ่มปิโตรก็เลือก
ค่ะ
PTC ครับ
อันนี้ขออนุญาตถามเพิ่มเติมพอดีเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงประเด็นการเลือกตั้งเข้ามาเนาะพี่เอกทีนี้ถ้าเกิดมันมีการเลือกตั้งจริงๆนะหุ้นที่มันอิงกับการแบบกระแสการเลือกตั้งอย่างแบบ
ได้ครับ ครับ
PLANB ที่จะต้องใช้แบบเป็นป้ายโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่เชื่อมโยงได้
เออพี่เอกมองตัวนี้ยังไงคะ
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นธีมก็คือเชื่อมโยงหมดเลยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้พูดถึงกลุ่มสื่อน้องพิธีกรบอกไปว่าไอ้กลุ่มสื่อรอบนี้นะพวก
อ่า ค่ะ อ่าฮะ
PLANB ป้ายโฆษณาเนี่ยถ้ามีการเลือกตั้งเนี่ยมีไหมต้องมีป้ายโฆษณาหาเสียงไหมมีแน่นอนนะฮะก็เลยทำให้วันนี้นะราคาหุ้น
อ่า ค่ะ <chuckles>
PLANB นะครับวันนี้ก็
อ่า
มีการปรับตัวขึ้นมานะครับก็เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยหุ้นเนี่ยตอนนี้ครับหน้าหุ้นตอนนี้มันกำลังลิงก์หรือเชื่อมโยงไปยังในส่วนตัวธีมเรื่องการเลือกตั้งนั่นเองครับ
อืม ค่ะ การเลือกตั้งอืมพี่เอกพอจะดูแนวรับให้หน่อยได้ไหม
ใช่ครับแต่ราคาหุ้นวันนี้อาจจะขึ้นแรงนะ
เผื่อใครสนใจ
อ๋อได้ครับได้
ค่ะสำหรับกราฟของ PLANB
อ๋อ PLANB โอเคครับวันนี้จริงหุ้นขึ้นแรง
เห็นมีใช่มี คำถามมาด้วย
ใช่นะครับหุ้นขึ้นแรงเห็นไหมครับว่าพอขึ้นแรงเนี่ยนะจังหวะมันก็อาจจะมีการเหวี่ยงหน่อยนะขึ้นไปแต่5บาทเลยนะแล้วก็วันนี้เนี่ยย่อลงมา
อ่า ค่ะ
4.76 โอ้โห ก็ย่อแรงเหมือนกันนะค้รับ
โอ
ย่อแรงนะครับ ก็เป็นลักษณะของการเก็งกำไรอย่างที่ผมเรียนไปครับว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้นะครับ อาจจะเห็นภาพว่าเอ๊ะมันอาจจะนำไปสู่การเลือกตั้งนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปครับว่าอันนี้ก็ยังมีอะไรฮะ
ค่ะ อือฮึ
มีฝุ่นตลบอยู่แล้วกัน
อืม
ยังไม่มีความชัดเจนมากนะครับทำให้ตลาดตอนนี้ใช่ครับ
รอให้ชัดเจนก่อนดีกว่า
อาจจะมีการเหวี่ยงของตัวราคาหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัว
ค่ะ
PLANB อยู่นี้ผมคิดว่าถ้ามองจากราคาทรงแบบนี้นะครับ เริ่มเห็นภาพแล้วเริ่มฟื้นแล้วเพียงแต่ว่าการจะฟื้นกลับขึ้นไปแล้วก็เล่นกลับขึ้นไปเนี่ยต่อเนื่องเนี่ยนะครับคิดว่าคงอาจจะต้องเป็นจังหวะของกันนะฮะเพราะฉะนั้นจังหวะของการเล่นของตัว
อืม ค่ะ อืม
PLANB วันนี้ที่ราคามีการขึ้นไปแรงๆแล้วก็ย่อลงมาเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ราคานี้ลงมาที่
ค่ะ
4.76 นะผมถือว่าถ้าเป็นภาพระยะสั้นนะครับ
อืม
อาจจะเห็นการพักตัวนะเพราะว่า
ค่ะ
พรุ่งนี้อาจจะมีการพักตัวพวกนี้อาจจะดูแรงไปหน่อยนะอาจจะมีการพักตัวเกิดขึ้นครับ
อืม ค่ะขออีกหนึ่งคำถามจากพี่นักลงทุนนะคะพี่เขาถามว่าตัว
ได้ครับ
BJC อะค่ะ
อ๋อโอเค
ทางเทคนิคเป็นยังไงบ้างน่าสนใจไหม
ได้ครับท่านผู้ชมถามมาครับก็คือตัว BJC ตัวนี้กลุ่มอะไรครับ
ค่ะ
ก็คือกลุ่มค้าปลีกนะเมื่อกี้เราบอกไปว่า
อืม
คงจะเป็นกลุ่มที่น่าจะเป็นกลุ่มธีมเรื่องการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ถือว่าราคามาได้ค่อนข้างสวย
ค่ะ
และแถมว่าราคาวันนี้ อาจจะปิด
อา
นะครับค่อนข้างใช้ได้ ก็แปลว่าราคาตอนนี้ผมคิดว่า
ค่ะ
BJC เนี่ยมีโอกาสลุ้นต่อนะถ้าปิดแถวๆนี้ได้นะครับลุ้นไปที่ประมาณสักโซนเส้นค่าเฉลี่ยตรง
อืม
75 วันก่อน 19 บาท 19 บาท 30 นะครับผ่านได้เนี่ยอาจจะเล่นไปถึงราคามาสักโซน
ค่ะ อือฮึ
20 บาท 21 บาท เส้นค่าเฉลี่ย200 วัน นะแต่ก็ถ้าถามว่าสิ่งที่ทาง
อืม
research เราอาจจะชอบหน่อยนะครับอาจจะดูในส่วนตัวนอกจากเรื่องประเด็นเรื่องตัวการเมืองนะครับเราจะดูเรื่องตัว
ค่ะ
same store sale ด้วยนะจับตาครับว่ารอบนี้นะครับ
อ๋อ
same store sale ที่มันมีการพักตัวมาเรื่อยๆนะครับ อาจจะมีโอกาสการฟื้นตัวหรือเปล่า
ค่ะ
แต่ตอนนี้ถ้าบอกว่าเราชอบก็จะเป็นตัว CPALL ครับ
อืมได้เลยค่ะพี่เอกวันนี้ครบถ้วนสำหรับข้อมูลขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ได้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับคำแนะนำจากทางด้านพี่เอกธนรัตน์นะคะจากค่ายบล.บัวหลวงนั่นเองนะคะวันนี้ก็ให้ข้อมูลกันแบบครบจัดเต็มเลยนะคะส่วน